ลองตัดสินใจซิว่าต่อไปนี้ฉันจะดึงดูด ลองดูซิ เหตุผลหนึ่งที่ผมเชื่อมั่นในคำนี้ เพราะ ผมเป็นคนคนหนึ่ง ที่เคยชอบการแข่งขัน แล้วรู้แล้วรู้สึกว่าการแข่งขันเนี่ยถ้าชนะจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ เช่น ถ้าการที่เราแข่งขันสอบได้ที่หนึ่งสมมติ ไต่ระดับไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้สึกว่าเก่ง จนผมไปเจออาจารย์ท่านหนึ่ง เขาบอกว่า ทำไมเด็กโรงเรียนอินเตอร์เขาไม่รู้จักคำว่าแข่งขัน เขาก็แค่ทำให้มีความสุข ทำไมคนรวยแม่งคิดกันแบบนี้วะว่าไม่ต้องแข่งขัน เออแล้วมันก็ง่าย ทำไมเด็กโรงเรียนนานาชาติไม่เห็นต้องไปแข่งขัน เอ่ออะไรเลยอาจจะมีเกณฑ์ของเขานะอันนี้ผมไม่รู้นะครับผมเองก็ไม่ได้ไม่เคยเรียนโรงเรียนดีๆแต่ผมแค่ได้ยินมานะครับว่าอ๋อ เออว่ะ ไม่มีแข่งขัน คือเรียนโรงเรียนอินเตอร์เป็นโรงเรียนนานาชาติก็แค่โรงเรียนนานาชาติไปเรียนเป็นเกรด หก เจ็ด แปดอะไรแล้วก็ไปต่อเมืองนอกแล้วก็เฮ้ยทำไมมันไม่แข่งขันวะแต่ทำไมมันปังปังใช่ไหมเราก็เออเริ่มลองเริ่มวิเคราะห์ค่อยๆข้อนี้อืมลองค่อยๆสิ แล้วเราก็เริ่มสิว่าถ้าเรายังรังเกียจเดียดฉาน หรือแบ่งแยกว่าไอ้พวกคนรวย มันอย่างนั้น แสดงว่าคุณอยู่ในพวกคนจนทันที ลองก้าวขา เข้าไปเป็นพวกเขาดูสิ ลองดูซิว่าเอ้ยเขาคิดยังไงผมก็ใช้วิธีนี้ จนรู้สึกว่าอ๋อ เออก็ในเมื่อเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ในรูปแบบนี้บ้างสิวะใช่ไหมคนเหมือนกันที่ผมบอกเราทุกคนมีเหมือนกันหมด มือเท้ามีเหมือนกัน เวลามีเหมือนกัน วันที่ฝนตก บ้านเขาก็ฝนตกเหมือนกับบ้านเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันแตกต่างคืออะไรวะ ข้างในนี้หรือ mindset อะไรบางบางอย่างบางอย่างนะแล้วเดี๋ยวลงมาลงลึกกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นไง งานที่คุณทำ คุณต้องทำเพื่อพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะ คำนี้สำคัญ เพราะอะไรทุกคนต้องทำงาน นะครับมาพูดเรื่องของงาน ในเรื่องของเป้าหมายในเรื่องอะไรเราเริ่มรู้แล้วมันได้พูดในเรื่องของงานเพราะทุกคนต้องทำงาน เมื่อคุณไม่ทำเราจะสังเกตเห็นว่าคนที่เกษียณถ้าไม่หยิบจับทำอะไรเลยเนี่ยเขาจะเฉา แล้วก็จากไปอย่างไวมากแต่ถ้าเขาเริ่มทำอะไรเช่นเอ่อเข้าสวนทำนู่นทำนี่ทำนั่นเริ่มมีการแอคทีฟอะไรเงี้ย มันทำให้เขาจิตใจมันยังดีขึ้นใช่ไหมได้ทำเหมือนยังมีคุณค่ามีค่ามากขึ้นทีนี้ทุกคนต้องทำงานคราวนี้ไม่ว่าจะคนรวยคนจนก็ยังต้องทำงาน นี่คือเหตุผลว่าเราชอบไปบ่นว่าคนรวยไม่รู้จักพอจริงๆไม่เขาก็แค่ทำในสิ่งที่เขาจะไปข้างหน้า แต่พวกคุณมัวทำอะไรพวกคุณจะไปดึงขาเขาอย่างเดียวเลยโดยที่ไม่ทำตัวเองให้ไปข้างหน้าบ้างอะ ใช่ไหมอ่าคราวนี้เรามาดูซิ ว่า งานที่จะพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเลยนะ คืองานอะไร คุณลองคิดซิว่ามันคืออะไร คุณลองหาวิธีซิว่ามันคืออะไรถ้าคุณบอกว่างานที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่มันไม่ได้ช่วยพัฒนาตัวคุณเลยคุณทำไปทำไม ถ้าเพื่อเงิน แล้วฉันยังออกไม่ได้สมมตินะ ผมสมมติในเหตุการณ์ที่แย่ที่สุด ฉันยังออกไม่ได้ออกจะเอาอะไรกิน ใช่ไหมจะให้เปลี่ยนงานเหรออย่างนั้นอย่างนี้ความรู้ไม่มีใช่ ไม่ต้องทำแบบนั้น แต่คุณต้องมีงานที่พัฒนาตัวเองสักหนึ่งงานณวันนี้ปัจจุบันนี้เราทำงานเพื่ออะไร เพื่อคนอื่นเยอะแยะมากมายเนี่ยเพื่อคนอื่นเยอะแยะมากมายไม่รู้หรอก ถ้าเรา จะลองหาอะไรที่ทำเพื่อ ทำไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ยทำไปมันก็เข้าตัวเราอะ ทำอะไรไปก็เข้าตัวเราอีกทำอะไรไปก็เข้าตัวเองอีก ทำอะไรไปก็เข้าตัวเราอีก จะดีกว่าไหม ให้ลองคิดแบบนี้บ้าง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ทุกคนมีเวลาเท่ากัน คุณจะเจียดเวลาในการฆ่าเวลาของคุณมาทำงานของคุณได้หรือไม่ แต่งานให้ตัวเองคุณจะเริ่มทำตอนไหนคุณมีเวลาหลังจากคุณกลับบ้านคุณใช้เวลาตรงนั้นทำอะไร ช่วงไทม์ไลน์ของคุณตรงนี้ก่อนคุณเข้านอนสมมติ เอ่อสี่ทุ่ม คุณมีเวลาฆ่าคำว่าฆ่าเวลาของคุณ ฆ่ามันทิ้งเฉยเนี่ยคุณฆ่าเวลาไปเนี่ย คำว่าฆ่าเวลาคุณสละ คุณสละค่าเวลาของคุณทำงานเพื่อ ตัวเองได้หรือไม่นะครับเพื่อตัวเองเนี่ย คืองานอะไรอ่ะ เรียนรู้เรื่องแบบนี้ เรียนรู้เรื่องแบบนี้คุณสามารถทำได้ไหมถ้าคุณยังไม่มีงานทำให้ตัวเอง คุณก็ทำให้คนอื่นไปตลอดกาลครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันจะทำงานให้ตัวเองนั่นหมายความว่าทุกวันที่คุณตื่นมาถ้าคุณอยากใช้ค่าเวลาของคุณนี้ไม่อยากมาทำตรงนี้ คุณต้องไปดูแล้วถ้าคุณเป็นลูกน้องเขา ถ้าคุณเป็นบาริสต้าแบบชงกาแฟคุณต้องรู้แล้วว่า มันต้องมีอะไรบ้างถ้าฉันจะเปิดอ่าคนฉลาดจะคิดอย่างนี้ แต่ถ้าคนทั่วไปจะคิดอะไรก็ทำไปวันๆแล้วก็ลาออกจากร้านหนึ่งไปอยู่อีกร้านหนึ่งแล้วก็มีปัญหากับร้านเอ่อพนักงานร้านนี้ตุติฉินนินทากันไปร่วมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับคุณ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จุดหมายของเราก่อน เราเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีงาน งานที่ทำให้ตัวเอง อย่างผมผมพูดแบบไม่อายปากเลย ตอนที่เราเป็นสตรีมเมอร์ เราทำงานให้ตัวเอง ทุกครั้งที่เรา ออกมาเล่นเกม มีความสุขสนุก คนให้รายได้เรา คนเห็นหน้าเรา เรามีชื่อเสียง Facebook เซ็นสัญญา เฮ้ย ยิ่งทำยิ่งได้ ใช่ไหม มันทวีคูณ ตอนผมมาสอนพวกคุณ สิ่งที่ผมสอนมันอาจจะเหนื่อย ใช่ไหม สอนฟรีด้วยเนี่ย แต่สิ่งที่ผมได้คือรู้ไหม ผมมีความสุขเพราะผมรู้ว่า คนที่ได้ฟังได้ยิน เขามีกำลังใจ เขาตื่นรู้ แล้วการให้ที่ยิ่งใหญ่มันคือให้ความรู้ ทุกครั้งเวลาที่ผมหาข้อมูล ผมตกผลึกนั่งสมาธิ ผมรู้แค่ว่ามีความสุขเวลาทำ แล้วเวลาผมทำแบบนี้ ผมรู้ว่าผมทำอะไร ผมทำเพื่อตัวเอง เพราะยิ่งคุณทำอะไรซ้ำๆ คุณยิ่งเก่งขึ้น ดีขึ้น ผมจะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ บอกแล้วว่า อ๋อ ถ้าวันนี้คุณไม่เรียนรู้ไม่เป็นไรครับ คุณจำผมไว้นะ ปีนี้ปีหกห้า ปีเจ็ดสิบผมก็ยังอยู่ตรงจุดนี้ คือผมก็ยังจะทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับ ผมก็อยากให้คุณรู้ว่าถ้าคุณยังไม่เรียนรู้ ยังคิดว่าผมไร้สาระไม่เป็นไร มันก็เหมือนกับคุณลองพูดถึงคนที่คุณชอบสักคนสิ ดาราที่คุณชอบสักคน ดาราตลกที่คุณชอบสักคนก็ได้ ที่คุณเห็นเขาตอนที่เขามาฝึกหัดแรกๆ คุณหัวเราะเยาะ คุณดูยิ้ม เออ ให้ความสุขเห็นตั้งแต่ตอนนี้มันเป็นหนุ่มๆนะ ตอนนี้มันโอ้โห ทุกคนเริ่มจากเล็กๆ Influencer Content Creator คนที่มีผู้ติดตามในเพจ หนึ่งร้อยคน หนึ่งหมื่น คน หนึ่งล้านคน สิบล้านคน ไปเล่นหนังฮอลลีวูด ไปเล่นหนังในนู่นนี่นั่น เขาเริ่มจากอะไร คนยืนดูเขาแค่คนเดียว เขาเริ่มจากเพจที่มีคนติดตามเขาแค่คนเดียว อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเขา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เขาเริ่มจากคนดูหนึ่งคน ผมก็เริ่มจากคนดูหนึ่งคน ผมยังจำได้วันที่ผม stream เกมวันแรก ครั้งแรก ก็มีคนดูแค่หนึ่งคน ใช่ไหมครับ แต่แค่ เขาทำเพื่อตัวเองแล้วเขาไม่หยุด แต่เราล่ะ ณ วันนี้เราดูดราม่าเพื่ออะไร อ่า ลองถามตัวเองสิ เรา เราฆ่าเวลาเนี่ย คำว่าฆ่าเวลาหลังจากเลิกงานของเรา เพื่ออะไร อืม ถ้าคุณเรียนรู้วันนี้ มันคืออะไร เพื่อตัวคุณเอง คุณก็รู้ว่าคุณมาเรียนตรงนี้ คุณมาเรียนรู้คุณจด อ่ะ คุณหาสมุด ผมบอกแล้วนะ คุณเขียน คุณเอาสมุดมาเล่มหนึ่ง คุณอาจพรุ่งนี้คุณอาจจะไปซื้อสักเล่มหนึ่ง คราวนี้ถ้าคุณมีสมุดที่สวยๆ แล้วคุณบอกว่าวันนี้ยังไม่จดไม่เป็นไร คุณลองมาทบทวนดูสิ แล้วคุณค่อยๆเอา keyword มา คุณก็เรียนไป คุณจดไปเรื่อยๆ แล้วถ้าสมุดเล่มนั้นคุณจบ คุณเรียนกับผมมาเป็นปีสมมตินะ จนมันเต็มมันอัดแน่นแล้ว เล่มนั้นจะมีค่ามาก คุณสามารถส่งต่อให้ใครได้ ให้คนในครอบครัว แล้วมันตกผลึกมาจากใครจากผมเหรอไม่ มันออกมาจากมือคุณที่เขียนโดยผมเป็นไอเดียแต่คนที่ปฏิบัติจริงๆก็คือคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เริ่มเก็บเกี่ยว เพื่อตัวคุณเอง ผมก็ไม่รู้ว่าจะช่วยคุณยังไงผม